สวัสดีครับ คำไทยในภาษาเขมรวันนี้ ขอเสนอคำว่า รับรอง
រ៉ាប់រង
ในเพจภาษาไทยในภาษาเขมร แจ้งว่าคำนี้ เขมรรับมาจากภาษาไทย คำที่มาจากภาษาไทย จะสังเกตเห็นตัวอักษร สอเสือ หมายถึง เสียม ไว้ด้วย คำว่า รับรอง ในพจนานุกรมไทยให้ความหมายว่า คำนี้เป็นคำกริยา หมายถึงรับประกัน เช่น รับรองว่าเป็นของแท้ ต้อนรับ เช่น รับรองแขกเมือง คำรับรอง เราได้ยินบ่อยๆ เช่น ปีใหม่ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะต้องรับรองแขกผู้ใหญ่ที่มางาน แบบฟอร์มการเสนอโครงการจะต้องมีคำรับรองของผู้เสนอโครงการว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบใครมา เขาลาป่วยจะต้องนำใบรับรองแพทย์มาแสดงด้วย โรงแรมได้จัดที่รับรองไว้ให้อย่างหรูหรา บริษัทต้องให้เขาหาผู้รับรองเพื่อตรวจสอบความประพฤติก่อนรับเข้าทำงาน เขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับรองชาวต่างชาติอยู่เสมอ บ้านรับรองอยู่บนเนินผาที่เห็นทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจน พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นสถานที่ที่ใช้เลี้ยงรับรองแขกบ้านแขกเมือง ไปรษณีย์ลงทะเบียนเป็นไปรษณีย์รับรอง การรับฝาก ส่ง และนำจ่ายจดหมาย ร้านทองรับรองว่าเป็นทองแท้แน่นอน ใบรับรองว่าได้นำสิ่งของมาจำนำไว้ การรับรองของเจ้าพนักงานว่าเป็นตราสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย การรับรองคุณภาพทางการศึกษา การรับรองบุตร ใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า พนักงานรับรองเอกสาร การพิสูจน์และการออกใบรับรอง การรับรองกฎหมายระหว่างประเทศ คำว่ารับรอง คำไทยนี้ถูกนำไปใช้ในภาษาเขมรในความหมายเดียวกัน ดังรูปภาพที่นำมาให้ดู วันนี้เสนอคำว่า รับรอง
រ៉ាប់រង
เป็นคำภาษาไทยที่เขมรนำไปใช้นำมาเล่าให้ฟัง วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะนำเสนอคำไทยในภาษาเขมรคำอื่นๆอีกต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ